ก่อนที่จะตัดสินตัวเองว่าเป็นคนคุยกับใครไม่ได้เข้ากับใครไม่ได้ ให้คุณดูด้วยว่าคุณกำลังอยู่ในสังคมแบบไหนนะคะ บางทีค่ะสังคมที่เราอยู่อาจจะไม่ใช่สังคมที่เอื้อสำหรับเรานะคะ เราก็เลยเหมาไปคิดว่าคนส่วนมากคิดแบบนั้น จริงๆแล้วไม่ใช่คนส่วนมากนะคะ จริงๆแล้วเป็นแค่คนกลุ่มเดียว กลุ่มในสังคมนั้น แล้วเราดันไปอยู่ตรงนั้นพอดีค่ะ เราก็เลยคิดว่านี่คือคนส่วนมากเขาว่าเราเนี่ยว่าเราเป็นคนเข้ากับคนอื่นไม่ได้ มนุษยสัมพันธ์ไม่ดีนะคะ คุยกับใครก็ไม่รู้เรื่องนะ จนเราก็พานคิดว่าเฮ้ยนี่เราผิดปกติหรือเปล่า เออใช่คงใช่มั้ง แท้ที่จริงแล้วนะคะ เป็นสิ่งที่คนอื่นกล่อมเรามาทั้งสิ้นนะคะ ดังนั้นให้ลองพิจารณาดีๆนะคะ ลองเดินออกมาจากสังคมเดิมๆค่ะ แล้วออกมาหาสังคมใหม่ ออกมาหาพวกใหม่ เพราะเชื่อเลยค่ะว่าทุกคนเนี่ยมีพวกเป็นของตัวเองทั้งนั้นนะคะ ถ้าคุณหาพวกของตัวเองใหม่ คุณหาได้ค่ะ และเมื่อไหร่ที่คุณอยู่ถูกที่นะคะ คุณจะพบเลยว่าจริงๆแล้วตัวคุณเปล่งประกายได้มากกว่าที่คิดอีกค่ะ